ร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสำหรับการทรงนำพาของพระองค์ในเช้าวันใหม่ที่พระองค์ทรงโปรดประทาน เวลาดีที่มีโอกาสเรียนพระคำของพระองค์ร่วมกัน ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาประทานความเข้าใจถึงพระคำของพระองค์ด้วย มอบเวลานี้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน39นะครับวันนี้39ชีวิตไม่เที่ยงของมนุษย์ เป็นคำอธิษฐานของดาวิดเพื่อขอการอภัยโทษจากพระเจ้า นะครับอย่างที่กล่าวไปเมื่อครั้งที่แล้วว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของการอภัยโทษก็มีความผิด ที่เป็นประเด็น <laughs> ที่เป็นประเด็นอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของนางบัตเชบา นะครับ สิ่งที่ดาวิดขอก็คือ เหมือนกับว่าเป็นการ ระบายความรู้สึก <coughs> เมื่อเขาทำผิดกับพระเจ้านะครับ การ เหมือนกับ ปลดปล่อยความรู้สึกข้างในความอัดอั้นข้างในที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ นะครับสิ่งนี้ก็เป็นคำอธิษฐานของดาวิดที่ถูกบันทึกไว้ในข้อนี้ ในบทนี้นะครับ สิ่งที่ดาวิด กล่าวไว้ในข้อ1ข้อ2เอาข้อ1ก่อนนะข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าจะระแวดระวังทางของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปด้วยลิ้นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะใส่บังเหียนจากบังเหียนปากของข้าพเจ้า ตราบเท่าที่คนอธรรมอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า ดาวิดบอกว่าจะระแวดระวัง ในเรื่อง ที่จะไม่ทำบาปด้วยลิ้นของตัวเอง นะครับแล้วก็จะใส่บังเหียนก็คือปิดปาก นะปิดปากเงียบ เมื่ออยู่ต่อหน้าคนอธรรม สิ่งที่เป็นความรู้สึกของดาวิดนั่นคือเมื่อเขาทำผิดแล้วพระเจ้าลงโทษ นะพระเจ้าตีสอน แน่นอนที่สุดมันส่งผลมันเกิดผลเกิดสิ่งที่พระองค์ทรงลงโทษกับดาวิด ดาวิดบอกว่าไงดาวิดบอกว่าจะไม่ ทำบาปเรื่องคำพูดของตัวเอง สิ่งที่ดาวิดพยายามนะพยายามถ้าว่าดาวิดพยายามคือจะไม่ ทำผิดเรื่องบาปเรื่องปาก นะครับ สิ่งนี้มันสะท้อนชีวิตของเรายังไงหลายครั้งเมื่อเราประสบกับความทุกข์ยาก โอเคเราเรียนรู้นะอย่าง สาเหตุของความทุกข์ยากอย่างหนึ่งก็คือผลจากการทำบาปของเรา นะครับเมื่อเราประสบกับความทุกข์ยากเรา ใช้ปากของเรา แบบไหนหรือเราตอบสนองกับความทุกข์ยาก ด้วยปากของเราแบบไหน แน่นอนที่สุดหลายครั้งสิ่งที่เรา อาจจะเป็นเองหรืออาจจะเจอกับคนรอบข้างเราก็คือบ่น ใช่ไหมบ่นต่อว่าพระเจ้าหรือ มากกว่าบ่น นะครับหลายครั้งอาจจะ มี คำสร้อยตามมาที่มากกว่าบ่น นะครับ ดาวิดต้องการแบบนั้นก็คือจะ พยายามที่จะไม่ทำผิดเรื่องปากของตัวเอง นะครับโดยเฉพาะ ข้อหนึ่งตอนท้ายบอกว่าตราบเท่าที่คนธรรมอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า โดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่ ไม่เชื่อในพระเจ้า นะ คนธรรมก็คือคนที่คิดปองร้ายในกับดาวิดในเวลานั้นแต่ว่าคนธรรมในบริบทของเราก็คือว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ประสบกับความทุกข์ยากอันเนื่องมาจากการทำผิดกว่าของเราเอง เราตอบสนองกับสิ่งนั้นยังไง เราจะใช้ปากของเราบ่น หรือไม่หรือเราจะไประบาย ความทุกข์กับคนอื่นกับคนที่ไม่ใช่คริสเตียน หรือไม่ นะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเคยพูดหรือยังแต่ว่าน่าจะเคยพูดอยู่เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากเราเรียนรู้ ในการยอมรับความทุกข์ยากนั้นหรือเปล่า เราเรียนรู้ไหมว่าความทุกข์ยากนั้นเนี่ยมันเป็นผล จากการทำผิดของเรา เราเรียนรู้ไหมว่าความทุกข์ยากนั้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้ากำลังขัดเกลาชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นบทเรียนสำหรับเราว่าเมื่อเราเจอกับความทุกข์ยากเราตอบสนองแบบไหน นะเราตอบสนองในทางที่ถูกต้องหรือไม่ เราตอบสนองเพื่อให้ตัวเองได้โตขึ้นหรือไม่ นะครับหลายครั้งเราตอบสนองแบบ กลายเป็นเด็ก ใช่ไหมถ้าเราลองสังเกตเด็กบางทีเจออะไรนิดหน่อยก็จะโอ้โหฟึดฟัดฟึดฟัดตีโพยตีพาย สุดท้ายก็ไร้สุดก็คือ เลิกเชื่อพระเจ้าไปเลย นะนั่นคือการตอบสนองแบบเด็กนะเราซึ่ง ต้องบอกว่าก็โตระดับหนึ่งในฝ่ายวิญญาณ เราเรียนรู้ในการตอบสนองต่อ ความทุกข์ยากที่เข้ามาในชีวิตแบบไหน เราเรียนรู้แบบไหนโอเคนั่นคือข้อที่1ข้อที่2ดาวิดพูดต่อไปว่าข้าพเจ้าก็เป็นใบ้เงียบไป ข้าพเจ้านิ่งเงียบแต่ไม่สำเร็จ ความทุกข์ใจของข้าพเจ้ารุนแรงขึ้น ครับสุดท้ายดาวิดก็ไม่รอด <laughs> ไม่รอดนะครับข้อหนึ่งบอกว่าพยายามที่จะปิดปากตัวเองนะพยายามที่จะเอาบังเหียนมาใส่ปาก นะเพื่อที่ตัวเองจะไม่พูดอะไร ข้อ2บอกว่าข้าพเจ้าไปเงียบไปข้าพเจ้านิ่งเงียบแต่ไม่สำเร็จ นะครับสุดท้ายดาวิดก็ไม่รอดนะไม่รอด ไม่รอดก็คือก็ เปิดปากออก นะเปิดปากออกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าความทุกข์ใจของข้าพเจ้ารุนแรงขึ้น นะครับสิ่งที่ดาวิดได้รับมันแรงเกิน <coughs> มันรุนแรงเกินที่จะรับไหว นะรุนแรงเกินที่รับไหวก็สุดท้ายก็เปิดปากออก นะครับก็เปิดปากออกตั้งแต่ข้อที่4ข้อที่4เป็นต้นไปจนถึงข้อที่13นะครับ ก็จนจบบทนะครับสิ่งที่ดาวิดก็เปิดปากออกในสิ่งที่เป็นความรู้สึกข้างใน เป็นสิ่งที่ดาวิดอยากจะ ระบายออกมาว่า เมื่อเขาเจอแบบเนี้ยเขารู้สึกยังไงเขาอึดอัดยังไงเขาอะไรยังไงนะครับประการแรกที่ดาวิดเปิดปากออก เดี๋ยวเราลองสังเกตเราลองคิดประเด็นนี้ก่อนนะ เมื่อสิ่งที่ดาวิดเปิดปากออก นะครับสิ่งที่ดาวิดเปิด ปากออก นะครับ ลักษณะของสิ่งที่ดาวิดเปิดปากเป็นแบบไหน โอเค สองข้อแรกที่เราดูไปเมื่อสักครู่เราอาจจะมองมุมภาพว่า เมื่อดาวิดเปิดปากออกเนี่ย <coughs> เอาเดี๋ยวก่อนที่ดาวิดจะเปิดปากออกถ้าเป็นเรา เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์สิ่งที่เราจะเปิดปากออก จะเปิดปากในบวกในแง่บวกหรือแง่ลบ แง่บวกหรือแง่ลบ มากกว่าครึ่งเป็นแง่ลบ ถูกไหมมากกว่าครึ่งเป็นแง่ลบ นะครับนั่นคือวิถีของมนุษย์ ที่เราพบได้ทั่วๆไป <coughs> หรือหลายครั้งคริสเตียน จำนวนหนึ่งก็จะเป็นแบบนั้นที่เปิดปากในแง่ลบออกมานะครับเมื่อตัวเองประสบกับความทุกข์ยาก จะมีสักกี่ครั้งไหมที่ <coughs> เมื่อเราเจอกับความทุกข์ยากเราขอบคุณพระเจ้าทันที นะครับ เอาแบบความคิดแรกที่ปึ้งเข้ามาเลยนะว่าเมื่อเราเจอความทุกข์ยากเนี่ยเราขอบคุณพระเจ้าได้ทันทีเนี่ย มีสักกี่ครั้ง ที่ในชีวิตของเราเมื่อเราเจอกับความทุกข์ยาก นะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดเหมือนกันนะว่าโอเคเราเจอความทุกข์ยาก10ครั้ง คำพูดแรกที่เราออกจากปากของเรา มีกี่ครั้ง ที่เป็นการขอบคุณพระเจ้า นะที่เป็นการขอบคุณพระเจ้ามีกี่ครั้งที่เป็นการ พูดถึงสิ่งดี ที่เกิดจาก ความทุกข์ที่เกิดขึ้น มากกว่าครึ่งหรือน้อยกว่าครึ่ง ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราพิจารณาว่าส่วนใหญ่นะครับความจริงส่วนใหญ่ก็คือว่า มนุษย์ จะเปิดปากในแง่ลบ นะในแง่ลบ นะเมื่อเขาก็เจอกับความทุกข์ยากแต่ว่า3อย่างที่ดาวิดเปิดปากออกเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะครับว่าเป็นแง่บวกหรือแง่ลบนะครับประการแรก <coughs> ดาวิดบอกว่า กล่าวถึงความจริงของมนุษย์ นะครับข้อ4บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอให้ข้าพระองค์ทราบถึงบั้นปลายของข้าพระองค์ และวันเวลาของข้าพระองค์จะนานสักเท่าใดขอให้ข้าพระองค์ทราบว่าชีวิตของข้าพระองค์ไม่เที่ยงอย่างไร นะครับข้อ5ดูเถิด พระองค์ทรงกระทำให้วันเวลาของข้าพระองค์ยาว 2-3 ฝ่ามือเท่านั้น ชั่วชีวิตของข้าพระองค์ไม่เท่าไหร่เลยเฉพาะพระพักตร์พระองค์ มนุษย์ทุกคนดำรงอยู่อย่างลมหายใจแน่ทีเดียว นะครับข้อ6มนุษย์ไปไปมามาอย่างเงาแน่ทีเดียวเขาทั้งหลายยุ่งอยู่เปล่าๆแน่ทีเดียวมนุษย์โกยกองไว้และไม่ทราบว่าใครจะเก็บไป ความจริง ดาวิดเปิดปากออกพูดถึงความจริงของมนุษย์ ความจริงของมนุษย์ที่ถูกบันทึกไว้3ข้อนี้คืออะไร ชีวิตของมนุษย์ยาวเท่าฝ่ามือ <laughs> ยาวเท่าฝ่ามือ นะครับยาวเท่าฝ่ามือก็คือ สั้นนิดเดียว นะสั้นนิดเดียวนะครับชีวิตของเราสั้นนิดเดียว นะครับ ชีวิตของเราเนี่ยมันมีระยะเวลาแค่ <coughs> ไม่นาน นะครับเราสังเกตไหมแป๊บๆผ่านไปปีหนึ่งปีหนึ่งนี่จะ จัดคริสต์มาสอีกแล้ว <laughs> จัดคริสต์มาสอีกแล้วปีแล้วยังลุ้นๆอยู่เลยว่าจะโดนแบนหรือไม่โดนแบนใช่ไหม <laughs> ถ้าอะไรนะผิดข้อผิดระเบียบก็จะโดน สั่งห้ามอะไรประมาณนั้นนะครับก็ยังลุ้นๆอยู่นะครับเปิดแป๊บเดียวก็จะจัดอีกแล้วจะจัดอีกปีนึงแล้วครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตเราก็คือว่าเวลาของเรามันสั้น นะครับ เราจะมองย้อนกลับไปในอดีตว่าเฮ้ยเราเพิ่งเรียนหนังสือเมื่อไม่กี่ปีนี้เองเราเพิ่งเรียนมหาลัยไม่กี่ปีนี้เองผ่านไปกี่ปีแล้วนะครับ เวลามันสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันสั้นเนี่ย เราจะทำอะไรกับชีวิตของเรา นะเราจะทำอะไรกับชีวิตของเรา นะครับ เราจะดำเนินชีวิตแบบไหน เมื่อเรารู้ว่าเวลาเราสั้น นะครับ ก่อนที่เราจะทำ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะทำอะไร นะครับเราต้องรู้ว่าเราเป็นใคร ใช่ไหม เราจะไม่รู้ได้ว่าเราต้องทำอะไรถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร นะครับพระคัมภีร์บอกเรา3อย่างที่บอกสถานภาพของเราว่า เราเป็นใคร นะครับประการแรกก็คือเราเป็นคนที่ถูกไถ่ไว้ นะครับเราเป็นคนที่ถูกไถ่ไว้นะครับเอเฟซัสบทที่1ข้อที่7เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ <coughs> ภาพของการไถ่